ครับ ผมไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับ กราบเรียนให้ฟังอีกนิดนึง ของจริงที่ ที่ผมได้เห็นกับตา นะได้ประจักษ์กับตัวเอง คือเริ่มแรกมันผมก็เฉยๆนะฮะ หลังจากผมทานชาไปแล้วอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ผมมีอาการดีขึ้นแล้วอีกประการหนึ่งที่ลืมพูดก็คือ หลานสะใภ้ผมครับ หลานสะใภ้ผมอยู่ที่บ้าน วังน้ำเย็นซึ่งเป็นบ้านตัวผมเองเนี่ยอยู่ที่บ้านปัจจุบันนี้นะครับเป็นเอดส์ครับ ไปนอนโรงพยาบาลอำเภอวังม้าครับ ไปนอนโรงพยาบาลหมอบอกให้เอากลับบ้านได้แล้ว บอกให้ไม่เกินสิบห้าวันตาย ผมก็พากลับบ้าน พากลับบ้านก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องหลานเขยก็เอาชาตัวเนี้ยไปนัดเสนอ กับชาตัวนี้ไปเสนอ ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยมันแพงเว้ยเขาบอกแพงแต่มันดีอะของมันดี ก็รวมพี่รวมน้องกันบอกมา ถ้าคิดว่าดีก็ช่วยกันซื้อซื้อแล้วให้หลานกินหลานสะใภ้ก็กินครับ อ่ากินนี่ไม่หมดขวดแล้วได้เดือนกว่า ตอนนี้หลานสะใภ้ลุกได้ครับ นี่เรื่องจริงนะครับไปพิสูจน์ได้เราอยู่ที่บ้านไวพจน์นอนอยู่บ้านไวพจน์ลุกเดินได้ซักเสื้อผ้าได้กวาดบ้านได้หมอบอกอีกสิบห้าวันตาย ไม่ตายครับสี่เดือนแล้วครับ ไม่ตายแล้วแผลผู้พองตามตัวเนี่ยหายหมด ขอโทษนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะแถวนี้เป็น ภายในก็เป็นครับหูเหอนี่เป็นหมด อ่าทานในชาเจสันตัวเนี้ยอย่างเม็ดเนี่ย ไปหนึ่งกล่องแล้วก็ชงไอ้นี่ทานตามไปเรื่อยๆ ก็ผมก็ขนลุกอ่ะผมก็ยอมรับผมกินก่อนเขาตัวเนี้ยผมหายปวดเมื่อยตาผมสว่างแล้วอะไรนี่โรคเอดส์มันลุกขึ้นได้มันเดินได้มันซักผ้าได้แผลผู้พองมันหายน้ำหนักขึ้นมาสี่กิโลไปพิสูจน์กับผมวันนี้เดี๋ยวนี้ชั่วโมงนี้ก็ได้ ทุกวันนี้อยู่ที่บ้านเพิงมาบ้านบ้านวังน้ำเย็นบ้านผม ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆผมกินมาหมดแล้วยอดตะไคร้ใบหญ้าใบยอใบข่าใบขิงสมุนไพรผมกินมาหมดแล้ว ไม่หายปวดอ่ะผมเป็นผมเป็นปวดเข่าปวดหลังปวดเรื้อรัง ผมทานชากระป๋องนี้ผมไม่เคยทานเลยเนี่ยผมทานตัวนี้ตัวเดียว แล้วผมหายปวดหลังปวดอะไร ก็เลยนี่เป็นความสมัครใจของผมผมติดต่อเข้ามาเองนะตรงนี้ไม่มีใครชักชวนผมเลย ผมอยากจะเข้ามามีส่วน นะให้ผมทำอะไรก็ได้ตรงนี้เพราะผมเชื่อถืออะ อย่างน้อยๆให้ผม เป็นประชาสัมพันธ์ให้คนรุ่นผมเนี่ยให้ได้รู้คุณค่าว่ายาดียังมีอยู่นะเพราะนั้นอย่าท้อแท้กับชีวิตผมเนี่ยหกสิบสองแล้ว นั่งก็โอยลุกก็โอยเวลาจะลุกก็ต้องค่อยๆอย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเต้นก็ได้ อ่านี่ไม่ใช่มายกมายอนะครับผมไม่ได้ตังค์นะผมมาเนี่ย ไม่มีใครจ้างผมมาผมสมัครใจมาเอง เขากราบเรียนให้เพื่อนสมาชิกหรือท่านผู้ทรงเกียรติเมื่อดูเทปผมแล้วลองดู นะไม่ต้องลองนะครับ กินเลย ไอ้ปวดปวดเมื่อยเมื่อยหูตาผ้าพางปวดข้อปวดขาปวดเข่ากินเลย ลองดูครับ เชื่อได้เพราะผมเนี่ยเชื่อแล้ว เอาเกียรติของศิลปินแห่งชาติเนี่ยค้ำประกันได้เลย นะของไม่ดีผมไม่กล้ามานั่งพูดหรอกนะมันก็ เกียรติตระกูลของผมมีผมได้รับพระราชทานเป็นศิลปินแห่งชาตินี่ไม่ใช่มีตังค์แล้วจะซื้อได้นะครับต้องทำคุณงามความดีสูงสุดนะงานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่เว้นต้องทำคุณงามความดีจึงจะได้มาซึ่งปริญญาอันนี้ซึ่งสิ่งที่พระราชทานเป็นของเหนือหัวอย่าไปล้อเล่นเพราะนั้นถ้ามีอะไรดีก็พูดว่าดีไม่ดีบอกไม่ดีนะใครก็ไม่มาจับผมไม่มาฟ้องผมหรอกนะผมฝากกราบเรียนไว้